สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยการประดับในส่วนของดอกกุหลาบใบตองสีเหลืองเข้าไปในรูปแบบนี้ค่ะ เราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ ในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์ก็มีให้เห็นดังในคลิปค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็จะนำในส่วนของใบตองมาพับเป็นมุมกลีบในรูปแบบนี้เป็นแบบที่1เราจะใช้ในส่วนของใบตองสีอ่อนหรือว่าใบตองสีเหลืองก็ได้ตามสะดวก จากนั้นนำมา1เส้นก่อนค่ะ หันฝั่งแข็งชี้ลงด้านล่าง สีเข้มหันเข้าหาตัวเว้นความยาวของก้าน2นิ้ว แล้วพับหักมุมใบตองไปทางด้านหลัง มุมด้านซ้ายพับไปขวาให้อยู่กึ่งกลาง มุมด้านบนพับลงมาทับด้านล่าง แล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาให้ครบ1รอบจะเป็นเกสรเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะบังคับมุมด้านบนให้เป็นสามเหลี่ยม และพับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนซ้ายไปขวาทำแบบเดิม พับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนซ้ายไปขวา ทำในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายใบตองในส่วนของเส้นที่1นะคะ จะเหลือความยาวอยู่ที่1นิ้วค่ะ เมื่อเหลือความยาวของปลายใบตองตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปเราจะทำการต่อปลายใบนะคะ โดยโดยตัดตรงส่วนของมุมแข็งนะคะ ตรงส่วนนี้ให้เป็นมุมเฉียง หันสีเข้มเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็ทำการสอดปลายใบต่อเข้าไปตามแนวเส้นเดิม จากนั้นนะคะเราก็จะพับหักมุมตรงส่วนที่เราต่อนะคะ ไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็ปลายใบตองที่เกินตรงนี้เราก็เก็บมุมซ่อนลงไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พับหักมุมและหมุนซ้ายไปขวา พับหักมุมหมุนซ้ายไปขวาไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายใบตองใบสุดท้าย หรือว่าเส้นสุดท้ายจะเหลือความยาวอยู่ที่1นิ้วครึ่งค่ะ ค่อยๆพับเก็บมุมประคองวนไปนะคะ และเมื่อความยาวปลายใบตองเหลือตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปเก็บปลายใบด้วยวิธีการหันตรงส่วนของก้านเขาขึ้นในรูปแบบนี้ และพับหักมุมตรงส่วนนี้นะคะ เข้าไปหาฐานคอดอกให้ครบ1รอบ เสร็จแล้วบีบปลายใบตองให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ เมื่อสุดปลายใบแล้วเพื่อนๆใช้แม็กเย็บได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมตรงส่วนของก้านของเขาออกเพียงเล็กน้อยค่ะ ต่อไปนะคะในส่วนของแผ่นใบตองขนาดที่2 หันในส่วนของสีด้านนวลขึ้นด้านบนฝั่งด้านแข็งชี้ไปทางด้านขวาค่ะ ต่อไปก็หาจุดกึ่งกลาง และพับเฉียงฝั่งขวาลงเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็นำในส่วนของดอกกุหลาบใบตองนะคะ มาวางตรงกึ่งกลางเป็นการวางลดต่ำจัดระยะให้ได้ตามความเหมาะสม มุมใบตองทางด้านขวา พับมุมนะคะมาทางด้านซ้าย และมุมทางด้านซ้าย พับไปทับฝั่งขวา เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการก็เย็บแม็กได้เลยค่ะ จากนั้นตรงส่วนของคอดอกเราก็ดันลงมาให้ชิดแล้วก็พยายามจัดตรงส่วนของหน้าดอกโชว์ออกมาด้านนอกนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราก็ตัดเก็บมุมแบบนี้นะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้กลีบแบบที่1ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปดูในส่วนของวิธีการพับกลีบแบบที่2กันเลย ในส่วนของแบบที่2นะคะ ก็จะเป็นการพับกลีบในรูปแบบนี้ หันใบตองฝั่งด้านนวลขึ้นด้านบนฝั่งแข็งชี้ไปทางขวาหาจุดกึ่งกลางและพับเฉียงฝั่งขวาลงเล็กน้อยค่ะ โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกัน เมื่อได้ระยะมุมตามที่ต้องการแล้วนะคะ ตรงส่วนของใบตองทางด้านขวาเราก็จะพับไปทางด้านซ้าย และซ้ายทับขวา เสร็จแล้วเย็บแม็กและตัดเก็บมุมออกได้เลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของกลีบแบบที่2ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการประกอบกลีบชั้นที่1 ให้เพื่อนๆจัดตรงส่วนของมุมกลีบวางให้ได้ระยะตามที่เราต้องการค่ะ ในส่วนของชั้นที่1ตรงส่วนนี้นะคะ เราประกอบกลีบที่จะเป็นกลีบเปล่าที่ไม่ได้ประกอบในส่วนของดอกกุหลาบนะคะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะ เว้นระยะตามความเหมาะสมวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเต็มฐานชั้นที่1 เพื่อนๆจะปักเรียงวนไปทางไหนตรงนี้ก็เอาตามที่ถนัดค่ะ และปาขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนที่เห็นตามในคลิปนะคะ ในส่วนของฐานกระทงปาเลือกใช้อยู่ที่ความกว้าง 6 นิ้ว และความสูง 1 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วในส่วนของจำนวนการพับกลีบทุกๆแบบในคลิปนี้ปาจะไม่เน้นจำนวนให้นะคะว่าจะทำทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับระยะการจัดเรียง แล้วก็ขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ เพื่อนๆก็พับมุมกลีบจำนวนตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะ ปักเรียงแบบนี้วนไปเลยค่ะ จนกว่าจะเต็มฐานเลย แล้วก็ตรงส่วนของกลีบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบสุดท้ายของชั้นที่1ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นที่2กันเลยนะคะ วิธีการประกอบชั้นที่2นะคะ เราก็จะนำในส่วนของมุมกลีบนะคะ วางตรงกึ่งกลางเป็นการวางสลับช่อง ปักเรียงแบบนี้วนไปค่ะ จนกว่าจะเต็มรอบฐานชั้นที่2เลย พยายามจัดตรงส่วนของปลายกลีบนะคะ ให้ได้ระยะที่เท่ากันมากที่สุดค่ะ และขอเพิ่มเติมค่ะ ระยะในการตัดใบตองในคลิปนี้ทุกๆขนาด เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ และนอกจากการทำกระทงในรูปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับดอกกุหลาบใบเตยดอกบานใหญ่ การพับดอกกุหลาบใบเตยในรูปทรงดอกกระเจียว หรือแม้แต่การพับเหรียญโปรยทาน เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องเลยนะคะ ปักเรียงแบบนี้ละค่ะวนไปเลยนะคะ พยายามจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันมากที่สุดค่ะ และประขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของใบตอง เวลาเพื่อนๆก่อนที่จะนำมาพับนะคะ 1วิธีแรกก็คือ การที่ทำให้ใบตองไม่แตกนะคะ เพื่อนๆก็เลือกใช้ในส่วนของบริเวณตรงกลางใบตองไปจนถึงหางใบตองค่ะ การใช้บริเวณตรงส่วนนั้นจะทำให้เวลาเราพับกลีบแล้วใบตองก็จะไม่แตก และในส่วนของวิธีที่2นะคะ ให้เพื่อนๆนำใบตองไปผึ่งลมให้มีความอ่อนหรือว่านิ่มก่อนนำมาพับค่ะ วิธีการทำในรูปแบบนี้ก็จะทำให้ใบตองไม่แตกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆพับกลีบเสร็จแล้วก็นำไปจุ่มน้ำหรือว่าพรมน้ำ แล้วก็นำใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้ในตู้เย็น 30-1 ชั่วโมง เพียงเท่านี้ใบตองหรือว่ากลีบกระทงของเราก็จะกลับมาสดสวยอีกครั้งแล้วค่ะ ก็สามารถนำมาใช้งานประกอบเข้ากับฐานได้เลย และอีกหนึ่งขั้นตอนตรงส่วนนี้นะคะ ที่เห็นตามในคลิปก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้เข้าไปค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นดอกไม้แบบไหนตรงนี้ก็ตามชอบกันเลย แล้วก็ปักตรงส่วนของธูปและเทียนตรงกึ่งกลาง และปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้น เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกระทงของเราค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ